โอ้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะรุกคุงนั่นกับรายการ RUXKHATGAMER นะครับในเกมที่กำลังรับชมนี้ก็คือเกม Ghost Online นะครับ แล้วก็ เผื่อมีใครส่งถามว่าพี่ QQ คืออะไรเอ่ย อ๋อน้องเดี๋ยวพี่ตอบให้เองน้องในคลิปนี้เลยโอเคครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า QQ คืออะไรแต่ผมว่าหลายคนคงรู้เลยครับถ้าเล่นเกมมาได้พอระยะหนึ่ง เมื่อก่อนผมไม่รู้จักนะว่า QQ นี่คืออะไร โอเคครับงั้นผมมาเฉลยกันนะครับมันก็คือภารกิจหนึ่งครับกดตัว Q เข้าไปดูครับแล้วก็มาตรงนี้เลยในสมมติตรงนี้มากดแลกเปลี่ยน แล้วก็กดรับภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะไม่ให้ตีเดี๋ยวอะไรตีตัวเดี๋ยว ขออธิบายตรงนี้หน่อยโอ้ยอย่าตีลูก โอเคครับมันก็จะให้เรามาตีแล้วแต่เลเวลนะครับมันจะขึ้นเลเวล3อะไรมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เลเวล54ผมก็จะตีหมีนี่แล้วก็เวล55ไปอีกตัวหนึ่งครับมันจะทำจนกว่าเราจะเลเวลอะไรจะ level up นะครับโอเค แล้วก็มันดียังไงคือ มันได้เวลเยอะโอเคนะแต่นี่คือ การตีได้ทั้งหมด 50,000 กว่า ก็ถือว่าเยอะไหมเยอะครับ โอ้ยตัวละครอย่าปิดสิลูก โอ้ย นี่ก็อยู่ในปาร์ตี้เรียบร้อยอีกโอ้ย โอเคเหมือนกับผมนี่ตอนนี้คือ ภารกิจของผมคือตีมิสมีอะไรมีสมิง โอเค30ตัวมันจะได้ เราได้ทั้งตีพวกนี้แล้วเราจะได้เวล แล้วเราก็จะ ได้เวลจากการตีนี้ด้วยโอเคมึงงงไหมวะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขอตีก่อน ตีจนเลเวล60เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเลเวล60ไหม โอเคครับมันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย